สวัสดีครับ เรามาถึงหน้าวิไลนะครับ
สวัสดีจ่าเอ็ม
หน้าวิไลการอาชีพ ห้วยพึ่งนะครับ กับจ่าอาร์ตนะครับ แล้วก็แฟนนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราแวะกินข้าวก่อนนะครับ แวะกินข้าวก่อน
ใส่เสื้อ
ที่ร้าน
บ้านกกอกครับสวยมากนะครับ
ร้านน้องเพียวเฟอร์นิเจอร์ป่ะครับ
แม่นครับผม
อ๋อร้านน้องเพียวนะครับ
ร้าน
ขายเฟอร์นิเจอร์พร้อมขายไก่ย่างพร้อมนะครับ
แม่นครับลาบก้อยต้ม
ครับ เดี๋ยวเราแวะทานข้าวก่อนนะครับก่อนเดินทาง
เฟอร์นิเจอร์นะครับ
อีกไม่ไกลนะครับใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวซื้อไปฝากลุงกับป้าด้วยนะครับ
จ่าเอ็มมาเร็วมากเลยครับ
จวดจวดจวด
รวดมากเลยครับ
สายจวด
ขนาดออกมา
ไปทางไหนครับอยู่ไหน
เอาสิไปบ้านลุงพลครับ
โอ้
ไปหาลุงพล
หมาลุงพลมาอยู่ไหนโอ้
ครับ ซื้อไก่ย่างไปฝากเพื่อน
ตีลุงพลนะเนี่ย
ได้ครับได้ได้ได้ เอาแม่ค้าก็บอกถ่ายรูปมาดูด้วยนะครับ
จ่าเอ็มหิวเลยขับรถเร็ว จ่าเอ็มถูกใจ ใช่ครับแล้วครับ
นี่ครับ
มากันเร็วมาสองคันนะครับนี่นะครับ คันนี้ก็น่า ดูส้มตำ
บรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่ร้านนะครับ โอ้ตำฮงเร็วเถอะ เกือบได้แล้วครับส้มตำ
ข้าวเหนียวให้น้ำเลยนะครับสามสามจีบ
เหนียวสาม
ใครยัง ทานข้าวนะครับ
ต้มมาแม่ เฮ็ดต้มมาเนี่ย
ต้มต้ม
แม่นค่ะต้มเห็ดแบบ
อ๋อต้มนะครับ โอ้หอมเลย
อ่าต้มขมด้วยค่ะ
ครับ
มีครบนะครับลาบต้มแซ่บ
ต้มขมนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนนะครับ อยู่หน้าวิไลนะครับ
น้องเปียวเฟอร์นิเจอร์นะครับ หน้าวิไลนะครับหน้าวิไล
อยู่ห้วยพึ่งนะครับ ห้วยพึ่ง สำหรับ เอฟ ซี ลุงพลนะ ใครที่ไปเยี่ยมลุงก็จะผ่านแน่นอนนะครับ ถ้ามาจากกาฬสินธุ์
ห่อเลยนะครับ
ค่ะเนี่ย
ต้มจะตีแดงครับ
ต้มประมาณตี
พีซีครับ
ตีสี่ขึ้นขึ้นหม้อเลย
ตีสี่ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเราแวะทานข้าวก่อนนะครับ
เลี้ยงอยู่ด้วยค่ะ ค่ะ แป๊บนึงนะคะ
อันผมเอาเด้อสองอัน
เอาเอาไปกับผมนะได้ไหมครับ
เดี๋ยวของไปนะก็ขายครับตอนนี้ก็พอแล้ว
ออกออนไลน์ค่ะ
ครับผมมาครับ
อันนี้
ลาบซุปน้ำเนี่ยเด้อ
ไอ้นี่ห่อใส่ถุงนะพี่
ครับผมครับครับ
นะครับ เรียบร้อยนะครับอันสองไม้ซื้อไปฝากลุงพลนะครับ กับ น้องโอมน้องน้ำมนต์นะครับ
ทานข้าว
อ่า เรามาลุยกัน นะอาตั้งกล้องไว้เลย
ตั้งกล้องแล้วนะครับ